ทีวีได้แค่ข่อยมานอนเบิ่งนำบ่
บ่เต็มบ่เฮือนเนาะไผก็อยากมานี่
อ่าใครก็อยากมา
ที่ได้เฮาดีนำกันแต่น้อยเนาะ
อืม
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญหลายคือเก่าคือเดิมมื้อนี้ก็มาเยี่ยมยามทั้งน้องเต้าเพิ่นคือเก่าคือเดิมเนาะ ก็ทั้งน้องเต้าเพิ่นก็บ่ได้ไปไสเนาะเพราะว่าทั้งแม่เพิ่นก็ได้ใส่โซ่เพิ่นแล้วเนาะถ้าว่าบ่ใส่ทั้งน้องเพิ่นก็ไปเนาะคือแต่ละมื้อหาแต่ทางไปเนาะ ก็สงสารทั้งเพิ่นและก็ทั้งแม่เนาะก็ บ่อยากให้เพิ่นใส่โซ่เนาะแต่ว่าถ้าบ่ใส่โซ่ก็สงสารทั้งแม่เนาะเพราะว่าแต่ละมื้อต้องนำแต่ลูกเนาะ บ่ได้กินข้าวกินน้ำเนาะเพราะว่าเผลอแป๊บเดียวเพิ่นก็โตนเฮือนเล่นหนีเนาะแต่ว่าตอนนี้ทั้งน้องเต้าเพิ่นก็ ไปหลายจนว่าตีนนี้ได้รับบาดแผลเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นตีนโพงเนาะเพิ่นแล่นบ่ใส่เกิบตีนโพงตอนนี้ก็ตีนเปื่อยอยู่เนาะ ก็ทั้งแม่เพิ่นใส่โซ่ก็ดีอย่างหนึ่งเนาะเพราะว่าถ้าบ่ใส่โซ่เพิ่นก็สิบ่เซาเนาะบาดแผลในตีนของเพิ่น ก็โอเคเนาะทางเราก็สิย่างเข้าไปหาน้องเต้าเพิ่นเลยเนาะ สบายดีเด้อน้องตู้บี้น้องตู้คำน้อง
โดยสบายดีสบายดี
น้องน้ำเต้า
กินยาแล้วบ่นี่
หือ
กินแล้วบ่ยาน่ะ
แล้ว
สบายดีเด้อ
รสชาติได้น่ะแต่ว่า
โอ
อ๋อ
รสชาติได้ไหม
้เพิ่นได้โทรทัศน์ใหม่
ใช้โทรทัศน์นะ
ตูบี้
ได้แล้ว
ในโทรทัศน์
อ่าผุดว่าเนาะ
เมื่อน่ะเพิ่นได้โทรทัศน์ใหม่
ดีใจนำเด้อ
สบายดีครับสบายดีทุกคน
ป้าที่ได้มาเบิ่งนะเพิ่นแล้วบาดนี้
เออ
เด้อสบายดีโดย
เด้อเด้อนั่งนั่งนั่ง
มื้อหน้ามาหาเพิ่นก็สิได้มาเบิ่งน้ำเพิ่นก็บ่เหงาได้เนาะ
แม่น
เบิ่งไว้นี่แหละ
โทรทัศน์หน่วยบักใหญ่หนึ่งเนาะ
เจ้าก็บ่ต้องไปไสเด้อบัดนี้ อยู่เฮือนก็มีแนวเบิ่ง
บ่ไปแล้วมัดไป ดีใจบ่นี่มีหลายคนมาหาเลย
ใหญ่
อ่าเห็นบอกเพิ่นมาหาเจ้าซุมื้อได้แต่ว่าช่วงที่ว่าเจ้าประธานในโพนแต่ว่าเจ้าไปดูโพด
แม่น
อ่าเพิ่นมาเยี่ยมมาเล่นนำคือที่แรกนี่ เจ้าอยู่เฮือนเห็นบอกเพิ่นก็มามอบ
เสียตู้งานดอกเนาะ
แม่นโดย
มาเอาอย่างที่บอกที่โทรทัศน์มาให้ แต่ว่าตอนนั้นมันยังได้โทรศัพท์แม่นบ่
ให้ผัวตัวน่ะ
<laughs>
บ่ให้ผัวน่ะ
ถามไผน่ะ
คนใดเนาะผัวเพิ่น
เออ ถามไผได้นี่
มีแต่คนโสดได้นี่
อ่า
จะโสดบ่น่ะ
แม่นโสดเบิดเลย
โสดบ่ทุกคน
ผัวได้จ้ะ
โสดเบิดสี่
ผัวได้จ้ะ
ยังยัง ยังทันมี
คือเห็นอยู่ตอนน่ะ
อืมเดี๋ยวตัวเพิ่นเด้อเพิ่นเห็นอยู่
อ่าเพิ่นไปเวียกไปงานเนาะ
ยืนไปเวียกเพิ่น
อ่าเพิ่นเวียกเวียกเพิ่นนั่นแหละน้องเต้าเอ้ย
เออไปเวียกก็ว่าไปเวียกเลยเนาะว่าบ่มีผัว
บ่ผัวเพิ่นบ่มีผัวเพิ่นยังทุกข์อยู่
โอ้ฉันก็ ตัวเพิ่นยังจนอยู่เนาะ
เนาะ
มันคนละมีแล้วเนาะ
อ่า
เจ้าสี่เจ้าสามเองเจ้าสามตัวเจ้าสี่บ่
อืม
อายุน่ะบ่
อืม
เอาคือฮู้ว่าเพิ่นเสีย
มาถามกันเนาะ
เออ
ไปถามข่อยมื้อนั้นเด้
บัดน้อง บัดน้องมะนาวบัดงามกว่าบัดนี้เนาะ
แม่น
แม่น
เพิ่นยังโสดเด้
เออ
ซบแดงไปลอยอยู่มื้อนี้ กินข้าวกับหยังมื้อนี้
หืม
กินข้าวแล้วบ่
รับชิ้น
โอ้
โอ้แนวแซ่บแท้เนาะ
เบิดเลย
ก็เป็นกระรับชิ้นอีกก็เป็นกัน
เบิดแล้วบ่รับสิ่งเบิดแล้วบ่
เอ้า
ยัง ป้ามาให้กินนี่เด้
พวกข่อยยังบ่ได้กินซ้ำได้นี่เนาะ
ยังบ่ได้กินข้าว
แสดงว่าทุกคำอยากได้อีเนาะ
บ่
บ่ว่าหยอกซื่อ
เราหยอกใจซื่อ
คือสิบ่เหงาบัดนี้เนาะมีทานเบิ่งเลยเนาะ ลองเปิดเบิ่งนะบ่ฮะ
ยังนึกจานเทียมยังแยกกันอยู่
โอ้เพิ่นยังบ่ทันตั้งให้เนาะ
ยังแยกกันอยู่
จะจะว่าเพิ่นเอาเพิ่นตัวเพมาให้จัก
ไม่แก้ไม่
บ่ลองเปิดใหม่
เอาแกะกล่องเลย
แก้ไม่ แก้กล้อง
เอาพี่น้องเนาะ น้องเต้าสิบ่ เรียบร้อยมื้อนี้เนาะ
กินแต่สองก้อน
กินสองก้อน
แม่น
อ่าแม่นกินสองก้อน
ว่าคือขนมแท้เนาะสองก้อน
อ่าตอนเช้า
มันได้กินขนมมันนี่
โอ
โอ้
อืม
้ขนมหยังอ่ะ
ตอนแรกก็กินอีกเด้อตอนแรกเด้อ
มันเย็นขึ้นคือยาสีฟันนะ
โอ
แฮก้บ่
บ่
นมแห้งบ่
อืม
ถ้าเอ้ยก็ซื้ออันนี้มาฝากเจ้าจักเจ้าสิมักหรือบ่ยังไง
อหย่างนี้บัดนี้เนาะ
อ๋อทางสว่างนี่
อ๋อ
เสลยออกมาเลยบัดนี้
ปลาทงบักใหญ่หนึ่งอ๋อ
มีหยังเด้เนาะ
คุณน่ะ ทงบักใหญ่หนึ่งป้าสว่าง
ใหญ่จะทงมาจักเนาะ
อ่า
ซื้อให้โอ้ปีโป้
เจ้า มัก กาสว่างมักสิคิดว่าน้องเต้าคือสิมักอ่ะ
ต้องมักคือกันอ่า
แซ่บไว้สู่คำเลย
ข้อยก็ได้ว่าสิให้เพิ่นเบิดทงเลย
เออ
ได้กินได้
น่ากินเลย
แกโลด
กินแล้วกินแล้ว
ใจได้เด้อ
แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมักหรือบ่เนาะ
ใจได้ปะ
มักอยู่บ่ซะน้อง
มันคือคนนี้หน่อยกว่านี้มากนะ
เอ้า
เล็กหน่อยกินเลยเนี่ย
โอ้อันนี้นะผู้เฒ่าก็มักเลยอันนี้
แช่เย็นไว้แซ่บได้นี่
อ่า
เออ
มันอ่อนเนาะ
แต่สิเอาหยังมาฝากว่ะคือ
มาเยอะ
มาเดียวด้วยบ่เนี่ย
อืมขึ้นมาเดียวก็กินกินแล้ว
เก่งแท้เนาะ
แซ่บบ่
อ่าทั้งข่อยก็เอาน้ำโคกมาต้อนเจ้าเนี่ย
อ๋อโธ่
น้ำโคกกับขนมขาไก่
ได้ได้ ได้ได้
<laughs> มากินอยู่บ่น้ำโคกนี่
กิน
อืม
สิบ่ตุ้ยบ่บัดนี้
เคยกินบ่ขนมน่ะ
อยู่ซื่อมีคนเอามา
แกงไปเด้อ
โอ้ยคือแก้มทุกทงแท้อันนี้
ให้กิน
รู้ไว้
กินเบิดบ่ติบ่
เออเฮ้ยกินตอน
แกงเป็นยังเขาชี้มือเดียว้นึง
โอ
เออ
เห็นบ่
ไปกินหลายมื้อเนาะซิมไปเทื่อละอย่าง
ที่มึงดูขนมขาไก่น่ะข้อยเห็นขาไก่ก็เลยว่าขาไก่
แซ่บบ่
ใช่บ่
แซ่บเลย
ยังอันนี้ไอ้ตุกคำกินน้ำลายน้ำอยากกินบ่
ชิม
อยากกินได้เลยนี่
ซีมไหม
อาชีพให้ตูทำ
ให้
เพิ่นให้ซีมเลยซีมไหม
อ่าชิมชิมเนาะ
แซ่บบ่
อ่าเห็นเป็น เงียบก็ดีใจน้ำเนาะพี่น้อง
บางทีก็เที่ยวได้นี่นะ
เลย
เดี๋ยวบ่
เที่ยวอีพ่อนี่ค่ะ
เสี่ยวหลายขนาดเนาะ
เอิ้นเพิ่นอยากลูกนี่เพิ่นบ่ได้มา
อืม
เพิ่นอยากมาอยู่มื้อนั้นเจ้าไปแว่หามาไวซ้ำ
เคยไปแม่บ่
แม่นมื้อนั้นก็ไปเฮือนข่อยได้ไปแต่งหน้าหยังเฮือนข่อยนี่แหละ
อืม
ไปตั้งแต่เช้าเนาะ
เคยไปนั่งเล่น
แม่น
นอนรับอยู่บ่เมื่อคืนนี่คือเสียงตู้ดังแท้
มันรับไปไหน
มาเอ้ยนอนจนบ่รับ
มันรับเดี๋ยวเมื่อรับ
เสียงตู้เด้หับหน้าหับหลังอยู่
อืม
มันได้มาจากมวนเนาะ
เออม่วนแล้ว
เจ้าบ่ได้ลุกมาเต้นตอนกลางคืนบ่
นอนจนไม่ได้ฝันกูแล้ว
ก็เธอนอนอยู่อยู่ก็ลองน้ำเขา
แต่ว่าแค่เอามีคนอันผ่านทางมาบัดเอาเป็นผู้ได้มาส่งเพลงมาได้ค่ะ
อืม
ลุกเต้นอยู่บ่คืนนี่
อืมนอนนอนพัก
อืมดีแล้วนอนฟังอย่างเดียวเด้อบ่ต้องลุก
คิด
มันฟังเสียงตู้คือเพลงเพิ่นว่าเนาะ
คิดได้ว่าเต้นในฝัน
คันย้านเฮือนฮักน่ะเต้นหลายเฮือนฮักได้นี่
อืมอย่ามันหักก็ได้จะบอกว่าติดนะ
เออดีแล้ว
เออ
อืม
แต่คนขึ้นลาไม่ได้หักไหนเพราะว่ามันหนักเด้
อืมมันเป็นหยังเนาะ
เอ้า
บ่มีคนมันเบานี่
เออ
อยู่ไว้ลมพัด
เออ
นั่นบ่
มีความดาวเด้อ
อายเอื้อหรือว่ามันสิฮัก
ต้องเอิ้นขึ้นมาหลายๆเลยซะเนาะ
อืม
มันแบบว่ามันเต็งไว้เนาะมันหนัก
เนี่ย
แซ่บ
ใช่บ่
เออนักก็เป็นเนาะ ไฟคือบ่มอดไฟ
อืม
เออเปิดแม่
แล้วเปิดให้มันแจ้งบ่ เออเปิดมันแจ้ง
เป็นยังกลางคืนไว้ใต้
ไผไผสิมาเฮ็ดเฮ็ดอันจานให้นี่
อ้าวคือบ่ได้
บอกเพิ่นแล้วบ่
ขา
บ่ทา โอ้บ่ทา มื้อใดเพิ่นสิมาเฮ็ดให้
จะชื่อหยังก็ลืมไปเลยนี่นะ
เอ้า
อันนี้บ่
วันนี้
เออ
ตู้บี้นี่นะ
บี้
เฒ่าแล้ว
เออเฒ่าแล้วตู้บี้นี่เป็นเตอ
โดย
ตู้แล้ว
น้องน้องเนาะน้องตุตุบี้
มาเอิ้นชื่อตู้วี่ก็ได้ก็
ยังโสดเลยนี่
อืม
ยังบ่มีผู้สาวเลย
เจ้าบ่จื้อเขาว่าข่อยตัดผมใหม่
ไม่ชื่อ้
โอ ตะกี้อะเป็นโจรเนาะวันนี้มาเป็นพระเอกได้บัดนี้
อ้าว
ไม่อยากจะพากอ่ะ
ชื่อแผ่นก็เบนนะ
อ่ะ
อาจจะได้แหวนบ่
อืม
โอ
เออ
เอ้าแม่นแล้วน้อง
้เดี๋ยว
อยากให้น้อง
ตู้บี้
มื้อหน้าซื้อมาให้เด้อ
พี่มาให้บ่
คือตาดีแท้เลย
เพราะว่ามัน
บ่
โอ้
เราเลียวมามันตอบอยู่แสงตานะเบิ่ง
เอ
เห็นน้องตู้พี่
อ
ว้าวเนาะ
น้องบักใหญ่หนึ่ง
แหวนนี่ก็ค่อยละ เอาของน้องมาใส่
อ่า
เอาบัดนี้
แมวเพิ่นซ้ำมื้อนี้
แล้วก็มีน้องบ่
มีมีน้องมีน้องสองคนผม
อืม
ผู้หญิงกับผู้ชาย
แต่น้องมะนาวกับมีพี่กับน้องเนาะ
บ้านเจ้าอยู่ไสอ่ะ
อยู่เซโน
ใช่เนาะ
แมน
กับพี่น้องเฮาอันแหละ
อืม
อืม
พูดแต่ว่าเพิ่นเป็นลูกไผ
ค่อยมาแรกๆเจ้าเจ้ายังหวานข่อยเป็นพี่น้องเจ้าอยู่เป็น
เออ
อืม
หลานเจ้า เ
อ
เออ
จ้าบ่จื้อืบ่
มลูกว่าวันนี่
บ้านใช่น่ะ
วันดานเทาเวยนี่
อ้ายอ้ายเอื้อยนี่
ไอ้เอ้ย
อันว่าวันน่ะก็น้องของอันเบาบันที่เจ้าเว้าอันวันอภัยกึมมันเด้น้องผู้นั้นแล้ว
ผู้ชายเพิ่นน่ะดิพี่น้องกัน
แมน
บ้าน
บัน
เออบายบายนี่ครับ
บันน่ะก็วัน
เออฮู้ได้
ชื่อแล้วบ่
ตู้ระเบ้า
บ่เออนี่
เออ
ฮู้ได้เออน่ะ
จื้อเลยบ่บัดนี้
จื้อจ้ะ
เออ
<laughs> จื้อแล้วจื้อแล้ว
สงสัยข่อยบ่ได้มาดุนะบัดนี้ข่อยสิมาทุกมื้อโลด
อืม
แม่น
เกิดเพิ่นจักจื้อเนาะ
ต้องมาซุมื้อเนาะ
โดย
อ่าเพิ่นเพิ่นเส้นทางบ้านเพิ่นไกลเด้
สิให้เพิ่นมาหาอยู่บ่ได้มา
โดย
เออ
กับมื้อกะ
บ่ได้บ่นะขนมนะ
น้ำมันนะ
กินน้ำ
กินว่าน้ำส้มเลย
กิน
น้ำส้ม
กินบ่
เอาได้ก็เอากินน้ำส้มเอาซะเอา
เอ้าอยากกินอยากไป
อ่ากันเด้อ
อยู่บ่มีได้ในถุงเรียน
กระจกมาให้แท้นี่เนาะ
มีทุกอย่าง
แท้
เชื่องไว้อีกว่านี่ป๊าด
เนาะ
ไม่สะใภ้เจ้าบ่
แม่นมาสะใภ้จะเอาน้ำส้มมาซื้อมาให้เด้อ
อ้ายเด็ด
อ่า
ได้ ดีมีแฮง
ฮะ
เบิดหมู่มีเจ้าบ่ได้กินผู้เดียวอันนี้บ่อายหมู่บ่อันนี้
จะไปใครให้
เอ้า
เออเปิดให้ตู้คำเจ้า
อ่านใครก็บ่เป็นบ่
เอา
เปิดจะเป็นสุภาพบุรุษตุคำ
มันแหน่เหรอ
อย่าว่าใส่แขวนี่
อ๋อป่าคนจนว่า
อึ๊บ อ้าเถอะ
แน่นดีเนาะ
เบี้ยวเนาะ
เห็นค้อนแล้วเมื่อกี้ครับผมเปิดแค่ค้อน <laughs> ถูกบอก อ่ะถามเลย
แล้วบอกเตอก็ตีอะเตอ
เฮ็ดหยังคนตีน่ะ
ตอกยาละเทียม
โอ
อ๋อ
้
เอามาตั้ง
เออจอด
ตั้งนี่บ่เบิ่งมื้อนี้เนาะ
เบิ่งแล้วเพิ่นจังบ่เหงากลางคืนก็เบิ่งกับแม่กับน้องอันนี้เนาะ
มีทีวีเบิ่งคักได้บ่เหงานะ
แม่น เบิ่งข่าวนั่นข่าวนี่เนาะเบิ่งหนังนี่
ยาลายจักสิงามบ่
ฮะ
หือ
ยาลายจักสิงามคือแต่ละมือบ่
เอาอย่างงามกับมีบ่ใช่
เออเถอะ
กินแล้ว
<laughs> มามาให้สาวลายกินแน่ซะ
มีบ่อยากงามนะ
เอ้า
แม่ไม่ค่อยความได้อยากงามเนาะแต่บัว
<laughs> สาวลายเราอยากงามคือเจ้า
ข้อยก็อยากงามอยู่
เออ
ยากินครบบ่ได้ก็สิบานได้ได้ได้แกนหนึ่งยาน
เออ
อ๋อ
กินได้น้อยตัวใหญ่นะ
อืม
เออ
กินยาหลายจะงามเนาะแต่ผักใส่ปุ๋ยหลายงามเนาะ
ยอมรับสารภาพมาดีๆน้องตู้วี่เจ้า
โดย
กินก็ว่ากินโลด
หืม
กินก็ว่ากินโลดน้องเต้าเพิ่นว่านะ
โอ้
กินบ่หรือว่าเรามาแต่เกิดบ่
เรามาแต่เกิดข่อยฮะ
หรือว่ารอแต่กับรอกรรมพันธุ์บ่
แม่น
คิวเจ้า
รอกรรมพันธุ์
ยี่มาจะเห็นอะไรคิวนะ
บ่มันตำประตูคิวข่อยนี่
อ้า ไว้ค่ะไว้ค่ะ
นี่
โอ้ บ่คิวยาวไปตามประตูนี่นะคิวเหียด
คิวตำประตู
หรือว่าซั่นก็นอน
ท้ายเดือนมาแล้วมันอยากตำประตูแล้ว
บ่เพิ่นว่าเจ้ากินเป้งนัวขนาดนะ
ยอมมันคู่ด้วย
เออ
ยี่มาไม่เทได้เทไม่ใช่
อืม
ยี่มาไม่เทเท
เออ
นี่แนวคิวก็บ่ซ้ำกันนะจักบ่ได้ลูกได้เมียนะ คิวขาดเด้ <laughs>
หรือว่าวันบอก
เออ
จื้อเด้อบัดนี้ข่อยสิมาทุกมื้อเด้อบัดนี้
จือหน้าเราเลิกกันบ่าวคิวคิวบ่ซ้ำกันนี่นะ
อืมจื้อหน้าข่อยเด้อ คิวบ่ซ้ำกันนี่จะเบิ่งคิวไว้โลด
ชื่อเอาชื่อเอาดิ
อ่ะเป็นหัวเราะน้องพี่น้องยิ้มแย้มกินข้าวกันยังมื้อนี้ฮะ
นาทีเราเยอะทางนี้
เจ้าคือถามด้วย
เออ
น้องลืมไป
คิด คิดว่ากินหนังเค็มคิดว่ากินหนังเค็มอีก
เจ้าเจ้านี่ลืมว่าเจ้านี่โอ้
เริ่มเริ่มแล้ว
ตื่นตื่นได้แล้ว
เอ้า เดี๋ยวให้ไอ้ทั้ง หมู่เพื่อนคุยกับน้องเพื่อนเนาะเดี๋ยวจะไปคุยกับแม่เพื่อนข้างนอกเด้อ
โดย โดย
อ่าเนาะอ่ะสบายดี เออสบายดีทุกคนเด้อเนาะ
นี่เนาะคันสิเสกอะ
ตัวตื่นจากโมงเฮ้ยมื้อนี่
หืม
ตื่นจากโมงเช้านี่
ช่วยเติบ
โอ
โมง้เจ็ดโมงเนี่ย
ดีแล้วบ่ต้องตื่นเช้าก็อย่าเด้อ อ้าสว่างกับแพงนอกขนาดนั่งแกะให้แกะให้
ว่า
เพลงแน่เนาะเพลงที่มาหา
น้องสาวคนเดียวเนาะ
หลานไหนผมเป็นน้องไหน
หลานบ่
เมียไปขังวะ
เอ้า
คือจะว่าอย่างนั้นเนาะ
เอาเมียไปค้างบาดนี่
เนี่ย
โอ้
โอ้ย
โอ
ตายก็ไป
้ถึกแล้วบัดนี้เนาะ
เมียไปค้างมันนะ
อืมเนาะอันนี้นั่นเอาเอาลูกมาขังบ่เนี่ยผมเป็นว่าเอาเมียไปขังคือเพลงเขาว่าบ่
เนี่ยเจ้าแล่นเป็นใช้อันบาดว่าที่เจ้าแล่นตีนเจ็บเอาค่ะ
เบิ่งหันให้เอ้ยเบิ่งไง
ว้า
แต่โอ้
มันอยากเช่าน่ะ
นั่นแล้วอยากโดดยังกระโดดเนาะ
หย่ำมันไวจะนั่งอยู่ใจ
โอ้
ไอ้ปากกระบอก
ใบยะใบยะนางเอิ้นกกอันว่ากกเทินเห็นบ่
หลานคอย
ผมเพื่อนก็เดือด
อ๋อ ตอนใดตอนกระโดดลงเฮือนบ่หรือว่าท่าหอ
โดนเพื่อนแล้วมันแตก
ตายเจ้าอย่าเฮ็ดจักเทื่อเด้อบัดนี้เด้อ
เหยียบยังอะนะ มีแก้วบ่
บ่มันมีเกี่ยวมันโพมันโพคือไฟใหม่นี่
โอ
อ๋อแล่นห้ลายโพด
ผมใส่แดดฮ้อนแล้วเพิ่นแล่นเพิ่นปลาเกิบเนาะเพิ่นมักปลาเกิบ
เอา ฉันว่าเนาะแต่เจ็บฉัน
ถ้าสมมุติว่าแม่เจ้าเอาโซ่ออกนี่เจ้าก็สิไปอีกอยู่บ่
หืม
คันว่าเพิ่นปล่อยเจ้าเอาโซ่ออกนี่
บ่ไปคำเจ้ามันดิ
มาข่อยก็มาคุมื้อเจ้าหาไปคุมื้อ ก็บ่เป็นหยังเนาะพักผ่อนก่อนจักสองสามมื้ออีตนแม่เจ้าเนาะเพราะว่า
แม่น
คันเพิ่นบ่ใส่โซ่เจ้าบ่แล่นทุกมื้อแม่เจ้าสิเป็นลมเป็นแล้ง ถือว่าพักผ่อนนั่นแหละ
ไม่ไปกินเด้อม่วงบ่เราทายวันนั้นน่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวสิ
คนไหนคนนั้นอ่อนบ่
ไม่ได้ทำปั้นปั้นกิน
เอ อน้ำนา
เนี่ย
นาเบามีเนาะ มื้อหน้าสิมารับพาไปดอกมื้อหน้าถ้าเสี่ยวทองมาก่อน ตอนนี้เสี่ยวทองไปหาเงินอยู่
หาเงินบ่
เพิ่นไปพู้งานวันที่ยี่สิบพู้เพิ่นไปเก็บ เก็บค่ารถคนไปฝาก
เออเพิ่นเป็นเจ้ทองเลยเพิ่นมาเลยอันให้เพิ่นซื้อของฝากมาเด้อเพิ่นเป็นเพิ่นฮับในยังสลาย
รับฝากรถงานบุญที่อันงานวันที่ยี่สิบอันนี้
เออฮับฝากรถ ผู้ใด ไปขี่รถจักรไปนี่เนาะก็ฝากนะเพิ่น
โดย โอ้เพิ่นคือสิได้เงินหลายแล้วเนาะ
อ่า
คิดว่าไม่ใหญ่จะดีขึ้นมันบอกกับไพ่คือมันนะ
อ่า
ว่า
ใหญ่จะดีขึ้นว่าว่าลงทุนขายอันขายเครื่อง
เอาเพิ่นเว้าแล้วบ่
เออเขาขายเครื่องอยู่เพื่อน
อ๋อ ให้ข้อยเป็นลูกจ้างเจ้าเด้อ
ดีใจน้ำเด้อน้องมะนาว
มาขายกันเนาะ
เออโอเคข้อยสิเป็นผู้ซอยเจ้าเออข้อยสิเป็นผู้ซอยเจ้า
ขายน้ำปั่นเนาะ
เจ้าก็เป็นเจ้เด้อ
สลายแล้วยังเฮ็ดน้ำปั่นแซ่บซ้ำ
<laughs>
<laughs>
อ่า กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินบ่ยันตุ้ยบ่บัดนี้
อืมพ่อก็เนาะยันยันหมัดคอเนาะมันหวานพ่อก็
มันก็บอกว่าพ่อเดี๋ยวเจ้าแก้
เออ
แล้วบอกว่าพ่อจะโดนจะจับกันที่ให้แก้ให้เนาะ
เอาเอาไว้ให้น้องเตอกินน้ำเด้อ
เอาบ่ได้กินเนาะ
อืม
อ่าไว้ไผไว้ไว้กินโดนไว้เพิ่นกินนั่นอ่าน้องตือเพิ่นไปได้อยู่ดอกหากินหยังก็กินน้องมะนาวเพิ่นอยู่หม่องเก่า
กินอย่างเดียวเลยเนาะเพิ่นนี่
เมื่อวานนี่ก็อาบน้ำอยู่เมื่อวานนี่
อืม
อาบอยู่บ่น้ำ
อ่าเมื่อ
อืม อาบอยู่บนนี่บ่
อ่าเยอะ
อืมอดเอาบัดห้องน้ำแล้วเจ้าก็ได้เข้าห้องน้ำสบายเนาะ
ดูเพลงนี่เนี่ย
เนาะ
เอาเอาเอายังเพิ่นว่าเอาเมียดีมีสีแก่หน้าเนาะเอาเมียมาบัดบ่คือหมู่หรือเอาไปขัง เป็นหยังเพิ่นจังขังบ่
อืม
เออเมียเพิ่นเป็นหยัง
เป็นไพ่
ไปดินไพ่
ที่การพนัน
เออ
ติดกันพนันเออเพิ่นก็เลยว่าเอาเมียไปขังเนาะ
อ่ะ จักหน่อยเจ้าก็สิได้เบิ่งนำทีวีได้เอาเมียไปขังเมียไปขังกันเนาะ ได้เบิ่งนำโทรทัศน์แล้วบัดนี้
น้องมะนาวเพิ่นก็เว้านำเพลงนะเพิ่นพี่น้องเพลงที่ว่าเอาเมียไปขังเอาเมียไปขังเนาะ
นี่คือมีอยู่สถานที่มันตาย
อืม
ตายเลย
มีเพลงเอาดิ
อืมเพลงคือกลางป่าจังติ
ลูกยามันมีไพ่ไตอยู่ยามัน
แม่นความโต
ถูกในใจเฮือนมันมีอยู่หยังก็มีหยังที่ว่าถูก
ทุกข์กะยา
มาไพ่นั่นแจ้งอ่ะ
เออ
หมดไฟ
อืม
ปิดไฟไปเฮ้ย
ตัวใต้ตัวใต้
อืม
เพิ่นปิดบ่
เออ มันประหยัดไฟเนาะ มันจั่งบ่เสียค่าไฟหลาย
เออจากเบิ่งหน้าขาวหน้าดำสิปิดไฟตอนนี้เนาะเออหน้าไฟดำหน้าไฟขาวบัดนี้
เช็ดบัดนี้
หาพวกเรา
นั่น
ขาวคือเก่าโอ้
คนงามเนาะอะไรก็งามคือเก่า
คิดว่าปิดไฟแต่หน้าที่ดำนะ
มาไม่ช่วยแล้ว
อืม
เยี่ยมเลย
คืนนี้นอนปิดไฟบ่
อืม
เหลือบตาติ
เจ็บกา
แม่นแน่นอนแต่เอื้อยยังปิด
คือปิดอ่ะ เร่งนี่เบิ่งหนังมาเร่ง
อืมคันบ่ค้านสิมาเบิ่งนำเด้อคันมานอนนำอีกมื้อแลงนี่
ว้าสลายสิมานอนนำบ่
แม่นมานอนเป็นหมู่เพิ่น
เจ็ด
เออแบบมันก็ทำจะติดหัวบวกอย่างนี้
อ๋อ
<laughs> เจ้า
หัวจะขวบมาอะไร
เจ้าเห็นบ่ <laughs> เอามาเบิ่งโทรทัศน์เนาะก็ฟ้าวตั่ว
ยันบ่ทันเด้
แม่น ข่อยคือว่าเจ้าคือได้โทรทัศน์ไว้แท้ว่ะนะดีใจนำเจ้าเต้นผมหัวแล้วข่อยกะ
เออเออดีแล้วเพิ่นจะได้นอนเบิ่งโทรทัศน์น้ำน้ำ
นี่น่ะแบบน้ำไม่ให้เลย
อ่าไปสว่างไปเอาน้ำพู้น
กินบ่ อืม
เครื่องเพิ่นก็พาผู้จักกระสอบหยังกระสอบยาหลายอันพอสมควรพู้น
โดย
ใครอยู่เพิ่นใส่รวมบ่ได้บ่ได้เคร่งครัดเนาะ
บ้านนี่ไปใจดวงออกได้ก็
เอ้ยเนาะทางแม่เพิ่นก็ฮักลูกแพงลูกอยากใส่แน่ย่านนั่นแน่ใส่ใส่รวมลูกออกได้คือเก่าเนาะ
ไปเนี่ย ขายคือบ่ได้บ่
แป๊บนึงไปยังไข่บ่ได้ไข่บ่ถือกี่ทีมันเนาะก็บ่ได้แหละ
<laughs>
เออเออน้ำยังน้ำกาอีหยังอันนี้พุ่มยังอันนี้
ไปกินน้ำด้วยนะ
กาเสือเสือดาวเนาะป้าทก
ไปกินน้ำด้วย
เสือดาวก็มีบ่บัดนี้ <laughs>
นี่ เสือดาวเออคือว่าได้กินอันนี้ออกมันๆจะเห็นก็
เนาะน้องเอ้ยก็สิปานนี้เนาะ น้องตัวชายก็ให้
กินแหงพอได้เนาะ
อ่าเขาชาวลาแล้วก็สว่างลมกับเอื้อยเพิ่นนั่นคือเอื้อยเพิ่นเนาะอ่าน้องตัวบีก็สิไปอะไรของเพื่อนของเสากึม
เก็บทรงบ่อยู่แล้วบัดนี้เนาะ
สวยกว่าเก้าบาทนี่ใส่แว่นตานางเบิกเธอเลยอยู่เฮือนให้คักเนาะ
เจ้มะนาวแล้วบัดนี้เนาะ
คุณนายมะนาว
เอ้า
บ่มาตะกี้มันบ่ขี้ตายเลย
เดี๋ยวตอนนั้นมันยัง
อ๋อ
เดี๋ยวจะเห็นเอา
บ่แตกตอนน่ะตอนนั้นมันยังอันปกติ
แล้วแต่ละมื้อไปคุมื้อคุมื้อคิ้วจนแตกแหม
<laughs> แม่นเอาข่อยกลับกันเด้อบัดนี้เด้อสบายดีเด้อ
หนาวที่ฮ้อนก็ไปตลอด
ไป
สบายดีสบายดีเบิดทุกคนเนาะ
ไปเด้อน้องโทบี้เนาะ
มาถามเบิ่งทันก่อนไป
อืมเดี๋ยวมื้อแลงก็สิมาเบิ่งนำ
อืม
อืมเจ้าก็สิมาบ่โอ้
มามา
โอ้โทษเนาะ
ใจขนาดเนาะ
พี่แต่กูอยากมาเบิ่งโทรทัศน์สีทีวีนำน้องมะนาวเนาะอีดึก
เอาผ้าห่มมานำเด้อ ยันหนาวได้เอาผ้าห่มมานำ
อืมโอ้มีอยู่ผมนะ
เออ
เอามีอยู่บ่
มีอยู่
โอ้มีอยู่ยา
เอามาเราก็ได้เผื่อแม่
เอามาแล้วเนาะยันหนาวเนาะ
มานอน ตุ่มน้ำกันเนาะ
เอามาตุ่มเบิ่งอ่ะตาทัดนำ
หักกันเนาะเนี่ยใหญ่ยัก
ถ้าว่าตั้งสิตั้งข้างนี้บ่
ได้ไง
ทีวีตั้งแจใด
ตั้งทีวีจ้ะ
แต่หางแน่นอนพี่
โอ
เอ้
แม่นความเนาะ
อเป็นความเนาะเนาะ
นอนเบิ่งเลยเนาะสบาย
บัดนี้มีทีวีเบิ่งแล้วบ่ไปไสได้บัดเนาะ นอนเบิ่งแม่นม่วนซะเนาะ
ขอกระป๋องเนี่ยร้องเพลงว่าพรเกาะ
เออ
เคยเก็บหมากกะทันนำพร้อมบ่
ท่านเคยไปในปีเนาะปีนึง
อ่าเก็บหมากกะทันร่วมกันแต่ยังน้อยพุ่นเนาะ
ท่านเพิ่มได้หลายมือนี่เนี่ย
มันหล่นหมดแล้วนาง
โลดบ่ได้มันห่วงบ่ได้
ยังอยู่มาพวบแม่งก็พวบลง
ข่อยไปเบิ่งมื้อนั้นน่ะสุกหล่นหมดแล้ว
ห่วงไปแล้วเบิดหลายยามมัน
เบิดยามมันแล้ว
ปีหน้าพุ่นแหล้วสิ
อันมื้อข่อยเอิ้นเจ้านั่นเจ้าสิไปไสมื้อนั้นน่ะ
อืม
จื่อบ่มื้ออันข่อยเอิ้นเจ้ามื้อนั้นน่ะเจ้าสิไปไสมื้อนั้นน่ะ
ไปเฮ็ดหยัง
อืมข่อยเอิ้นเจ้าคือบ่ตอบ มีแต่อยากไปอย่างเดียว
กินยังบ่เช้ายังสิไปตลอดเจ้าจะไปไหม
อืม มึงแน่ตีนเจ้าน่ะ
อุ้ยมันเปื่อยขึ้นหันเฮ็ดแนวใด
เบ่งบ่ได้มึงแน่น่ะ
คันตีนเจ้าบ่เซาแม่เจ้าก็บ่กล้าปล่อยสู่แล้วยันเจ้าไปอีกเจ้าต้องเข้าใจแม่เด้อนางเด้อคันเจ้าแลนลงอีกตีนเปื่อยยังไปบ่ได้เลยบัดนี้
แม่น แม่นไปลำบาก
ใช่ป่ะอันหมอชินันสิไปกับตัวสาวตะกี้นะ
ฮะ
ชินันคือไปสิไปกับตัวตะกี้
จักได้เว้ยบ่จัก
หมอหยังนะ
ชินันบ้านนาเคนี่
สิสิไหวกับหมอนี่
สินั่นใช่เนาะบาด
เราจะเดินเด้
อ๋อเธอ
อืมฉันบ่
เพิ่นโทรมาอันนี้เพิ่นเพิ่นไปเฮียนว่า บ่ชื่อให้ลูกมาให้แล้วชื่อมาให้เลยนะ
อืมชื่อ
แล้วมักแล้วว่ะ
ชื่อให้เจ้าบ่
แม่น
เอ
อื
อคนงามเนาะไผก็มัก
ม แม่น
นี่แล้วก็ซื้อมาให้เนาะ
เจ้าคนงามไผก็มักได้บ่
<laughs> เงียบเงียบเบิดบัดนี้เนาะ
เว้ย
<laughs> กินเบิดได้ที่ขนมข่อยน่ะ
เบิดเลย
มันน่ะมาตอนนี้เด้อมาแซ่บเด้อ
มักหยัง
มากินหลายมื้อเอา
มักหยังก็บอกเพิ่นเวลายูทูบเบอร์มาแต่ละคนก็
แม่นผู้ได้ซื้อมาให้เนาะ
บ่แม่นว่าสิอยากแล่นแล้วแล่นอยากไปแล้วไปอยากได้หยังก็บอก
เมื่อบ้านได้บ่ดิ
อืม
เมื่อบ้านเด้อ
สบายดี
ใช้ขนมบ่ให้เพิ่นกินนะบ่กินได้นี่เบิดแล้ว
เบิดน่ะ เดี๋ยววิโบอ่ะ
<laughs> หยอกหยอกหยอกซื่อ
อืมเราบ่ได้กินในอีตานี่ไอตา
เอาไว้กินเวลาเบิ่งนอนเบิ่งโทรทัศน์
ๆอ่า เมื่อป้าเด้อบัดนี้เด้ออย่าลืมกินยาเด้อลูกเต้าเด้อ
เออ
อ่าต้องกินได้ทำเจ้าอยากออกจากโสนี่น่ะ
แม่น
ให้สิพาไปเที่ยวอีกนี่จะหน่อยกินยาเด้อ
เจ้าสิพาไปเที่ยวไสน้อตู่คำ
เที่ยวมุกบ่ป้าเถอะ
ไป
หากบ่ไปเที่ยวมุกดาหาร
อยากอยู่
เอื้อยเห็นอยากไปอยากไป
มีแต่สวนดอกไม้ดอกไม้สวนดอกไม้งามใช่
ถ้าว่ามีโทรศัพท์ถ่ายรูปเอาแฮ่งคักเนาะงาม
อืม
ดอกไม้สวยๆแล้วก็ถ่ายรูปเนาะ
ถ่ายอยู่ถ่ายน้ำเพิ่นอยู่ เจ้าก็เว้ากึมชิโน่หั่นน่ะเห็นนั่นแหละ
โอ้
อืม
บ่กึมซีนู่นเลยขึ้นรถบ่
อัดเสียงก็ชัดจะกึมชิโน่สิดอก
เออ
อื มไม่ได้ขึ้นชื่อหรอก
<laughs>
เนาะ งาม เห็นดอกไม้งามๆแล้วก็ ให้ให้น้องมะนาวถ่ายรูปเด้ว่ะ ไปสิคัก
ยังเวียนอีกเลย
คนงามกับฉันแน่เนาะยังเวียนให้เงี้ยงให้งามเลยเนาะ
ขาวแล้วนะน่ะ
เอ้า
อันนี้ใส่ยะ
อย่ากินหลายเด้อเจ็บคอได้อค่ะกินทีละอย่าง
เกี่ยวว่าไผเอามาให้นั่นน่ะน้ำโคกน่ะ
น้องชี้
อืม
พี่โป้ได้จ้ะ
ตีว่าอีโป้งอะ
ชื่อซ้ำนะ
มีหวาน
น้ำส้มไม่ใช่
น้ำจุ่มหมกพวงนะพวง
อ่าจักบ่ทุกคนอยู่ซั่นเนาะ
<laughs> อยู่อยู่เลยเนาะโอ้
ยังบ่ทันข้ามมื้อข้ามคืนซ้ำ
ย
มีผักมาให้กินเด้อ
พักยังอะน่ะ
พักหยัง
ผักบัวผักหอม
โอ้ยมีอยู่พักน่ะ
เบิดติ
ตัวสิเอามาใส่ยังเฮ้ยน่ะ
เจ้าจะมาใส่ยังน่ะ
ใส่เจียว
เอ
เจียวแม่นละตามเจียวเนาะ
อ น่าจะมีมาฝากเพิ่นเด้อ
โดยจะเอามาให้เด้อมื้ออื่นเด้อจริงเสียมาให้ผักหอมผักบัวเนาะ อืม
ต้มกระเปียก
<laughs> ฮอด
ตำเจียว
บ่
เอาตำแจ่วจ้ำเพิ่นว่าเนาะ
ต้มกระเปียกกิน
ตำเจียวมะกอกบ่
ตำเจียวใช่หมกกอกหมกกอกไว้หลายนาเลย
เออ
ต้องของพูดอยู่
เนาะ
งัวกินเบิดจักแล้วบ่
ไปไปชาป่าปะ
งัวกินเบิดแล้วค่อยว่า
ชาป่าจังมือเนาะ
เออเออเออให้ให้ตีนเซาก่อน
มันบกเลย
ตีนยังบวมอยู่ไปนะได้
แม่ตีนเจ้าลำบวมใช่ไหม
ลงน้ำให้เปื่อยไปเลย
ถ้าลงขี้ตมนี่เปื่อยนี่ ตีนเซาก่อนใส่ยาอยู่บ่นี่
ปลาหลายมันอยู่ป่าไผ่เลยน้ำไผ่
อืม
มันชาแล้วมันก็หลูมาหลูมาปลาซิวตัวชำทึง
บ่
อืมบ่กินได้เนาะ
อืมนี่ตัวใหญ่เนาะ
ซิวตัวใหญ่
มันได้ยานี่เนาะ
ซิวเข่าตัวชำซิวเข่า
มักอยู่บ่เจ้ากะ บ้านข้าวเหนียวมักเนาะ
เรียกอยากปลากระเดิดมาตากแห้งแม่เด้เป็นตุ่มเป็นตุ่ม
ปากกระเดิด อ๋อ จักฮอดปลากระเดิดกันยังบ่เคยเห็นปลากระเดิดจักเทื่อ
จักหน้าตาแบบใดเนาะคนเพิ่นก็ฮู้บ่เลย
<laughs> จักเห็นแต่ปลาซิว
ไปซิวไปกระเดิดบ่เคยเห็นบ่เอาไปเปเห็นเด้
บ่ ไปได้กันบ่ฮู้
เออ
แซ่บบ่ปลากระเดะ
มากินน้ำกันได้ปีนี้
เออๆไปกินอยู่ดอก
ไปตือเอาจอกมันอยู่
<laughs>
ยังมาเขาซะเอา
สบายดีเด้อทางแม่เป็นหยังเนาะคือง่วงแท้มื้อนี้
หลักป่าหน้าเพิ่นสมัยเนาะ
หลับอยู่บ่เมื่อคืนนี้
ก็ก็นั่นแหละ
เสียงตู้ดังเนาะ
เราไปทั้งมวนอยู่ในหิวตู้นะ
เพิ่นก็อยากไปฟ้อนบ่
อืม
เออเนาะ
จอเราไปพอนะแจ้ง
<laughs>
อยากหลับอยากนอนแท้ไปพ่นชอดเจ๊
อืม
ตัวอยากนอนนะบ่ตัวน่ะ
มาอยู่เมืองนาง
อยู่เบิ่งหนัง
อืมใจเย็นๆ
นางก็เช่าประท่านนกมานี่ ไปเปง
มันสาวทำเนาะ
อืม หลายอ่ะ
มือใหม่อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า
มื่นก็ได้เบิ่งได้สิเบิ่นมาอั่น
มื้ออื่นก็วันอาทิตย์ยัง
ทิศหน้าให้หน้ามือเป็นทิศ
แม่นบ่อุ้ยลืมเลยได้
<laughs> มาฮอดขวบไปได้อีกมาวันเสาร์วันจะไทยนะ
<laughs> อ่าฮอดขวบแล้วบ่
ฮอดขวบเลย
อ่า
อืมตัวจื้อเนาะกันแฮ่งบ่จื้อได้ว่าตัวมาวันที่หยัง ตัวมาตอนแรกก็วันวันอาทิตย์เด้อวัน
ให้กึมไปเขาห้องหมออันไปก็เป็นน้ำกันเบิด
แน่น
ไปเขาหมอพาลูกผ่าลูกแพร่ไปนอนเผาเพิ่น
ตอนแรกน่ะเพิ่นเฝ้าเจ้าเนาะบัดต่อมาเจ้าได้เฝ้าเพิ่นโอ้ยเนาะสร้างเป็น เฝ้ากันไปเฝ้ากันมาโลดพามาบ้านซะบัดนี้เนาะ เออ
มาอยากมาเขามือเขามือ
มาถ้าอยู่พุ่นก็แนวอยู่แนวกินบืดบ่อยากสะอาดก็สะอาดถนนหนทางก็
เรียกมาแท้ เห็นว่าเขาไปเป็นปีเป็นซองเขายัง
ดอกไม้ก็หลายเนาะ
เออเขาเขาอะไรสมควรเลยเนาะ
อยู่
หึ
เขาอะไรสมควรได้ปะ
แม่นแม่นแม่น
บ่หลายแล้ว
พี่คลิปแล้วกันนั่งดีน้ำกันเฉย
โอเคโอเคตามนั้นแหละเนาะ
แม่นๆ
เพิ่นสิมานั่น
แม่
เออเออเออ
ยันว่าอยากนอนก่อนขี้ยาเลย
โอเคโอเคก็สิรบกวนทางน้องเพิ่นแหละ
โอเคโอเค
ไปสิมาใช้แล้ว
เนาะ
แม่น
ชัด
พักผ่อนเด้อบัดนี้เด้อ
ชัด เออเมื่อไร
ตื่น แม่นตื่นมาแล้วก็มาเบิ่งโทรทัศน์บัดนี้พักผ่อนก่อนใน
อืม
เพิ่นสิมาติดมื้อนี้
ขณะ ในขณะที่เจ้านอนน่ะ
ยามอยากนอนได้
เพิ่นสิมาติดมื้อนี้บ่
ในขณะที่เจ้านอนน่ะเพิ่นสิแปลงโทรทัศน์ให้ตื่นมาแล้วได้เบิ่ง โอเค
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 พักผ่อนซะนะทางเอื้อยก็สิ
เดี๋ยวเฮามามื้ออื่นก็ได้เบิ่งนำเพิ่นเนาะ
แม่น
ปิดคลิปเลยบัดนี้ทางน้องเพิ่นให้ปิดคลิปเลยเนาะ
<laughs>
เพิ่นว่าคือ
เอาเขาอยากนอนได้
เออเออ
เพิ่นอยาก
คือสมควรแล้ว
เออดีแล้วถ้า
นอนนะ
เพิ่นได้
เจ้าอยากนอนเอื้อยก็ดีใจนำเนาะ
ให้เจ้าพักผ่อนเนาะ
แม่น
ให้เจ้าพักผ่อน
แม่น
เออ
อ่ะสบายดีก่อนล่ะ
สบายดีเด้
สบายดีอีหล่ะ
อ
สบายดี
โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ทางสาวบุญหลายจะได้ขอปิดคลิปลงไปก่อนไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อถ้าว่าผิดพลาดต้องขอโทษขออภัยกับ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี